สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ยี่สิบห้า เอาพี่น้องกล้องท้ายรูปเองดีค่ะยี่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะทุกคน วันอาทิตย์ค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะทุกคนค่ะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้าสมมติว่าท่านไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้เผื่อชอบนะคะ เลขเด่นประจำวันสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความรอบชอบสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่ยี่สิบสี่ก่อนนะคนคนตุยสามวันสี่วันรวดนะคะทุกคนค่ะลาวสตาร์ จะให้เด่นสามและสองมาหนึ่งสี่แปด สี่สี่ทุกคน เลขย้อนนะคะทุกคนวันไหนหลุดนี้เลขจะย้อนมาหนึ่งวันนะคะทุกคนลาวสตาร์นะคะ มาเข้าสี่ของวันที่ยี่สิบสามพี่น้องเบิงค่ะ เอา มือหลุดกะหลุดคักแน่เด้อพี่น้องมือเขาก็เขาดีนะคะทุกคนลาวสตาร์ช่วงนี้ใจก็บอกพี่น้องเด้อเด้อค่ะว่าให้หยุดให้พักผ่อนก่อน นะคะพี่น้องเบิงอีกจากมือสองมือก่อน นะคะทุกคนว่าเพิ่นสิหลุดหรือว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใดนะคะทุกคนค่อยตามต่อเนาะค่ะ สำหรับวันที่ยี่สิบห้านะคะทุกคนวันอาทิตย์จากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้จะได้เลขสองและเลขหนึ่ง สำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะเป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันพี่น้อง มีเขามีหลุดทุกมือบ่มักบ่ชอบจับคู่ใหม่ได้เลยนะคะทุกคนมาดูกันนะคะทุกคนสองค่ะ สองหนึ่งหนึ่งสอง สองสี่สี่สอง สองแปดแปดสอง สองหกหกสอง หนึ่งค่ะหนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะ คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะ เอฟ ซี ขาอยู่ที่สองหนึ่งหนึ่งสองนะคะ คู่ที่ใจชอบหนึ่งคู่ใจมักแปดหนึ่งแปดแปดหนึ่งพี่น้องมักตามต่อใดบ่มักบ่ชอบผ่านค่ะ เลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนอยู่ที่เลขหนึ่งและเลขหกเลขเบิ้ลประจำวันคือหนึ่งหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งกับเลขหกนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ ตัวเด่นอยู่ที่ สองและหนึ่งเด่นประจำวันหนึ่งและหกเป็นสองหนึ่งหนึ่งสอง สองหกหกสองติดคู่ตัวเด่นสองหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งค่ะหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งหก ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ แล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องถ้ามัก ก็ตามตัวบ่มักบ่ชอบให้ผ่านค่ะ ส่วนสองสี่สี่สอง สองแปดแปดสอง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ทุกคนค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เจก็ ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมานะคะสำหรับวันนี้ เจก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ โชคโชคมันมัน กันสุภูสุคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ